สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC แม่นมอาร์ตแล้วก็แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็อรดีแบนด์นะครับตอนนี้ก็มาถึงวัดพรหมรังส
ว่าเรื่องของเขาเด้อ อุ้ย ก็บอกแต่กูว่าอยากเป็นตู่เรื่องของเราว่า
ี อำเภอ
พี่นนท์ถ้วย5 บาทจ้า
พัฒนานิคม
จังหวัดลพบุรี ต้องถาม พี่แบงค์กาโม บ่าวนนท์แล้ว
แต่
ที่เปิดหัวคลิปไปควายแน่เป็นเจ้าว่าเป็นเจ้าของน้องของน้องที่ดีเลย
เอา
เอาเลย
แม่แบบนี้ใบละ5
ยังก่อ
บาทป่ะ
ว่าขาวดาวแจ้งน้ำไหลใสสว่างทางสะดวกครับพี่น้อง
เอาอีกนะ
เจ้าดิเดี๋ยวก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ครัวหมอลำใจเกินร้อยนะครับ วันนี้เรา กับข้าวเรา
ออมค่ะ
บะแมนแกงบะแมนตีจังสี
โอ้ยอยากกินเราพิมพ์ในกลุ่มมาออมหมู
แล้วก็มีต้มผักนะครับต้มตำอ่อมหมู ตาแซ่บอดย่างหนีก่อนมันสิหิว ว่าหันปั้นกิน ว่าหันปั้นกินสองคำ แซ่บแซ่บ พี่น้องบรรยากาศกว้างขวางนะครับ ตอนนี้ทุกแผนกก็กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ ข้าวของเครื่องใช้ ทุกๆอย่างให้อยู่ประจำตำแหน่งนะครับ ส่วนทีมงานอรดีแบนด์ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเอกโหมดกับมาฮอดแล้ว อันนี้แผนกคอสตูมก็กำลังว่างของว่างขนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ น้องๆแดนเซอร์ก็ เตรียมชุดเตรียมของตัวเองนะครับ พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อแลงนะครับ มีอรดีแบนด์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย อรดีแบนด์อยู่ทางพุ่นก็ย่างบ่ฮอดวะ กับข้าวกินกับข้าวหอมหอม โอเคทุกคนใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นี่ก็กำลังเตรียม ผล ลูกๆก็กำลังมาตักกับข้าวไปทาน ทานเยอะๆนะจะได้มีแรง หอมให้ ต้มผักกระแซ่บแซ่บ อีแม่ทอดหมูก็ทอดปลาบ่ ขอบคุณค่ะทอดหมู ไปถ่ายหัวหน้า อันนี้กับข้าวหัวหน้า หอมห่วยๆอยู่ ย่างนี่อีกจักบาทก่อนแม่นมบีมาฮอดแล้วแม่นมบีลวงมาก่อนกับแม่นมอาครบบ่ล่ะแม่ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ